กระทรวงพาณิชย์ก็จะ จับมือกับภาคเอกชนเดินหน้าขับเคลื่อนการส่งออกต่อไปนะครับเพื่อทำรายได้ให้กับประเทศ และจะได้นำรายได้จากการส่งออกนี้ ไปแปลเป็น GDP หรืออัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศซึ่งจะส่งผลให้มีเม็ดเงินไปทำงบประมาณแผ่นดินมาสร้างถนนหนทางไฟฟ้าประปาแหล่งน้ำและมาทำประกันรายได้ช่วยเหลือเกษตรกรและทำงบประมาณในส่วนสาธารณสุข ในส่วนการฟื้นฟูเศรษฐกิจอื่นๆเพื่อช่วยคนไทยทั้งประเทศต่อไปโดยมีการส่งออกเป็นทัพหน้าเป็นปัจจัยสำคัญในการนำเงินเข้าประเทศ จากตัวเลขเดือนสิงหาที่ออกมา ข้อหนึ่งก็คือ ประเทศเวียดนามซึ่งตัวเลขส่งออก ดีมาโดยลำดับสำหรับเดือนสิงหานี่ติดลบครับ ลบ 1.7% เพราะว่าสถานการณ์โควิด อันนี้ก็ คุกคามตัวเลขการส่งออกของเวียดนาม อันที่สองก็คือสำหรับไทย ตัวเลขการเติบโตเดือนสิงหา เติบโตน้อยลงกว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเราเผชิญปัญหาคล้ายๆกับเวียดนาม นั่นก็คือว่าเราเจอโควิดรอบใหม่แล้วก็มีการล็อกดาวน์ นะครับ ซึ่ง ส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตเช่นบางแห่งต้องปิดโรงงานหรือต้องปิดบางส่วนหรือต้องรอเปิดใหม่ สำหรับแพลนที่ปิดไปแล้วรวมทั้งปัญหาโลจิสติกข้ามจังหวัดและข้ามแดน ที่มักเกิดขึ้นโดยต่อเนื่องในช่วง เดือนสิงหา ที่ผ่านมา เกินเป้า 4% แน่นอนเพราะวันนี้เนี่ยไป 15.2 แล้ว นะครับ จะต้องเดินหน้ามา ที่กำหนดไว้อย่างเข้มข้นร่วมกับเอกชน แก้ปัญหาการค้าชายแดนเปิดด่านเพิ่ม อันนี้จะมีผลต่อตัวเลขส่งออกที่ทำได้เร็วที่สุด ตัวเลขหนึ่ง เพราะทันทีที่สินค้าข้ามแดนตัวเลขส่งออกก็บวกแล้วนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยแผนงาน ที่เหลือครึ่งปีหลัง130กว่ากิจกรรมที่จะส่งเสริมการส่งออกอันนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่บอกว่าจะช่วยให้ตัวเลขทั้งปีเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้สูงตามที่เอกชนประเมินว่าจะเป็นตัวเลข2หลักได้นะครับรวมทั้งการจับมือกันแก้ปัญหาเชิงรุกอันนี้สำคัญมาก เพื่อไม่ไปบล็อกตัวเลขเป้าหมายเช่นเดือนนี้เราคิดว่าส่งออกผลไม้ไปจีนน่าจะได้เท่านี้ผมมีปัญหาที่ด่านเราให้ทูตพาณิชย์ทูตเกษตรแก้ทันทีเพราะฉะนั้น ผลไม้ล็อตนั้นก็ไม่เน่าไม่เสียตัวเลขก็ไม่หายไป นะครับสามารถเพิ่มตัวเลขส่งออกได้อันนี้เป็นรูปธรรมที่สุดแล้วครับ ที่เป็นปัจจัยค่าบาทอ่อนถ้ายังคงสภาพอยู่อย่างนี้ โอกาสที่จะเป็นสองหลักก็มีสูง
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ